สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมตามบ้านหรือร้านค้าหลาย ๆ ที่ ถึงนิยมปลูกต้นไม้บางชนิดเป็นพิเศษ ไม่ใช่แค่ว่าสวยอย่างเดียวนะครับ แต่เขามีความเชื่อกันว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ยมีพลังช่วยเสริมโชคลาภได้ด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ 9 สุดยอดว่านมงคล ที่เชื่อกันว่าจะช่วยเรียกทรัพย์รับโชคกันครับ ใครที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะเสริมสิริมงคลให้บ้าน อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุข หรืออยากให้ร้านค้าคึกคัก เรียกลูกค้าเข้าร้านแบบปังๆ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ อยู่ในพลังสีเขียวๆในกระถางต้นไม้นี่เอง และวันนี้เราก็คัดมาให้เน้น ๆ เลยครับ 9 ชนิดเด็ด ๆ ที่ขึ้นชื่อเรื่องเสริมโชคลาภ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละต้นเนี่ยมีดีด้านไหน แล้วต้องปลูกยังไงถึงจะเฮงๆ ปัง ๆ ครับ เอาละครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลย กลุ่มนี้เรียกได้ว่าเป็นทีมดึงดูดทรัพย์โดยตรงเลยครับ เพราะแต่ละต้นเนี่ยมีความเชื่อว่าช่วยเรียกเงินเรียกทอง แล้วก็สร้างความมั่นคงทางการเงินได้แบบเต็ม ๆ ในทีมเรียกทรัพย์นี้ก็จะมี 3 ทหารเสือหลักๆ ครับ นั่นก็คือว่านรวยไม่เลิก ว่านเศรษฐีขอดทรัพย์ และก็ว่านเศรษฐีก้านทอง โห แค่ฟังชื่อก็รู้สึกถึงความปังแล้วใช่ไหมล่ะครับ เริ่มกันที่ว่านรวยไม่เลิกนะครับ เสน่ห์ของเขาเลยนะ อยู่ตรงที่ดอกสีขาวๆเนี่ยจะออกดอกให้เราเห็นได้ตลอดทั้งปีเลยครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เขาเปรียบเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่ไม่สิ้นสุด เหมือนมีเงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ขาดมือเลยทีเดียว แต่ที่พีคเป็นกว่านั้นนะครับก็คือว่านเศรษฐีขอดทรัพย์ต้นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ไม้มงคลธรรมดา แต่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าแล้วเขาเป็นเหมือนโหรส่วนตัวเลยครับเพราะเขาจะใช้ลักษณะของใบนี้แหละ ในการเสี่ยงทาย ถ้าปีไหนใบม้วนขดเป็นลอนสวยงามนะ เขาว่าปีนั้นเตรียมตัวนับเงินกำไรก้อนโตได้เลย ส่วนต้นนี้ว่านเศรษฐีก้านทอง บอกเลยว่าโดดเด่นมากในเรื่องเมตตามหานิยมครับ คือเชื่อกันว่าจะช่วยดึงดูดผู้คน ดึงดูดลูกค้าทำให้เป็นที่รักใคร่เอ็นดู เหมาะมากๆสำหรับคนทำธุรกิจ หรือร้านค้าที่ต้องเจอลูกค้าเยอะๆครับ พอเรามีตัวช่วยดึงดูดทรัพย์แล้วใช่ไหมครับ ยังไม่พอ ต้องมีตัวช่วยกวักโอกาสดีๆเข้ามาด้วย กลุ่มต่อไปที่เราจะดูกันก็จะเน้นเรื่องการเสริมเสน่ห์ทางการค้านี่แหละครับ เพื่อกวักเรียกลูกค้า กวักเรียกโอกาสให้ธุรกิจรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ในกลุ่มนี้ก็จะมี 2 ผู้ช่วยคนสำคัญเลยครับสำหรับคนทำธุรกิจโดยเฉพาะเลย นั่นก็คือว่านกวักโพเงินโพทอง และว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีสองคู่หูที่จะมาช่วยให้การค้าขายเฮงๆปังๆครับ ว่านสองชนิดนี้เนี่ยมีความเชื่อเหมือนกันเลยครับ คือช่วยกวักทั้งเงินทั้งทองเข้ามา แล้วก็ยังช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับคุณปลูกด้วยนะ ที่น่าสนใจคือนอกจากเรื่องโชคลาภแล้วเนี่ย หัวของว่านยังเป็นสมุนไพรแผนโบราณ เอาไว้ใช้พอกแผลได้อีกต่างหาก สำหรับว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีนะครับ โอ้โห แค่เห็นฟอร์มเขาที่แบบใหญ่โตสง่างามเนี่ย ก็รู้สึกได้ถึงพลังแล้วจริง ๆ ครับ เขาเชื่อกันว่าช่วยดึงดูดโชคลาภเข้ามาแบบต่อเนื่องไม่ขาดสายเลย แล้วการปลูกโดยตั้งไว้ในที่สูงๆหน่อยเนี่ย ก็ยังตรงตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีด้วยครับ
ทีนี้คำว่าโชคลาภเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงินทองอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการมีเกราะป้องกันคุ้มครอง การมีอำนาจบารมี หรือการอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วย ซึ่งว่านกลุ่มสุดท้ายที่เราจะมาดูกันเนี่ยก็จะมาช่วยเสริมในด้านนี้แหละครับ
และก็มาถึง 4 ผู้พิทักษ์สุดท้ายของเราในวันนี้ครับ กลุ่มนี้จะให้พรที่ครอบคลุมมากกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองแล้วครับ ตั้งแต่เรื่องการป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ไปจนถึงการเสริมอำนาจบารมีให้คนปลูกเลยทีเดียว สำหรับว่านเศรษฐี2ชนิดนี้ดูเผินๆอาจจะคล้ายกันนะครับ แต่จริงๆมีวิธีดูง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่จำง่ายๆว่าเรือนในขาวอยู่ข้างใน เรือนนอกขาวอยู่ข้างนอก แค่นี้ก็แยกออกแล้วครับ
คือทั้งสองต้นเนี่ยมีความเชื่อเหมือนกันในเรื่องของการป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับ แต่ทีเด็ดของเศรษฐีเรือนนอกคือ เขามีความเชื่อพิเศษอยู่อย่างหนึ่งแล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้นนี้ออกดอกนะ นั่นเป็นสัญญาณว่าคนปลูกกำลังจะมีโชคใหญ่เข้ามาแล้วครับ
ส่วนว่านไผ่ปลุกเสกพลังในการปกป้องของเขาเนี่ยมาในรูปแบบของสรรพคุณทางยาเลยครับ คือเป็นสมุนไพรแผนโบราณที่ใช้รักษาอาการเจ็บป่วยได้สารพัด ซึ่งการมีสรรพคุณที่หลากหลายแบบนี้ก็เหมือนกับการมีเกราะช่วยปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงต้นสุดท้ายครับ ว่านกุมารทอง ที่ได้ชื่อนี้มาก็เพราะว่าลักษณะหัวของเขาเนี่ยดูคล้ายๆ กับรูปปั้นเด็กที่นั่งอยู่บนแท่นครับ ว่านชนิดนี้ถือว่ามีความเชื่อที่ทรงพลังมากๆเลยนะ ทั้งเรื่องความอยู่ยงคงกระพันเสริมอำนาจบารมี แล้วก็ยังช่วยให้การค้าขายราบรื่นคล่องตัวอีกด้วย เอาล่ะครับ พอเรารู้จักว่าวานมงคลครบทั้ง 9 ชนิดแล้วเนี่ย ก็มาถึงส่วนที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะการมีต้นไม้มงคลไว้ในครอบครองอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอ เคล็ดลับจริง ๆ มันอยู่ที่วิธีการดูแลเอาใจใส่ของเรานี่แหละครับ มันก็เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วโชคลาภที่แท้จริงเนี่ย มันอาจจะมาจากความตั้งใจและความใส่ใจของเราเองนี่แหละ การดูแลต้นไม้ให้สวยงามแข็งแรงก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนถึงโชคชะตาที่ดีของผู้ปลูกนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนคุยทิ้งท้ายกันไว้นิดหนึ่งครับว่า ในบรรดาว่านมงคลทั้ง 9 ชนิดที่เล่าให้ฟังกันไปวันนี้ มีต้นไหนที่รู้สึกว่า เอ้ย ถูกชะตาจัง แล้วน่าจะมาเป็นต้นไม้เสริมสิริมงคลต้นต่อไปที่บ้านหรือที่ร้านกันบ้างครับ